ทีวีเครื่องนี้เสียมานานแล้ว แต่ทำไมเจ้าทอง สุนัขโกลเด้นแสนรู้ ถึงต้องมานั่งนิ่งจ้องหน้าจอมืดๆทุกวันตอน6 โมงเย็นไม่เคยขาด ทุกครั้งที่เข็มนาฬิกาชี้เลข6เจ้าทองจะเดินไปนั่งหน้าทีวีเก่าเครื่องนั้นพอดิบพอดี เหมือนมีคนนัดไว้ ผมพยายามลากมันออกไปกี่ครั้ง มันก็ขัดขืน ทั้งเรียกทั้งเอาขนมมาล่อ แต่มันกลับมองผมด้วยสายตาเศร้าๆ เหมือนกำลังบอกว่า อย่ามากวนเวลาสำคัญนี้เด็ดขาด ผมเริ่มกังวล จนต้องแอบตั้งกล้องวงจรปิดมุมต่ำไว้ เพื่อหาคำตอบว่ามันเห็นอะไรในจอมืดสนิทนั่นกันแน่ แต่ภาพที่เห็นในคลิปกลับทำให้ผมถึงกับเข่าอ่อน และน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อผมลองซูมเข้าไปในเงาสะท้อนของหน้าจอที่ไม่ได้เสียบปลั๊ก ผมกลับพบเงาจางๆของคุณปู่ที่เสียชีวิตไปเมื่อปีก่อนกำลังนั่งอยู่บนโซฟาในตำแหน่งเดิมที่ท่านเคยนั่ง และในจังหวะนั้นเอง มือที่เลือนลางของคุณปู่ค่อยๆ เอื้อมมาลูบหัวเจ้าทองอย่างอ่อนโยน เหมือนที่ท่านเคยทำทุกวันตอนยังมีชีวิตอยู่ เจ้าทองหลับตาพลิ้มอย่างมีความสุข รับสัมผัสที่มันโหยหามานานแสนนาน ความจริงที่น่าซึ้งใจที่สุดคือ คุณปู่ไม่เคยจากไปไหนเลย แต่ท่านยังคงกลับมาทำตามสัญญาทุกเย็น เพื่อที่จะนั่งดูทีวีเป็นเพื่อนสุนัขที่ท่านรักที่สุด เป็นความผูกพันที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ความ